สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับวันนี้ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะแยะเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ก็มีไอเทมเพชรแล้วก็ไอเทมของดีๆมาแจกนะครับอย่างเช่นโค้ดฟรีนะครับก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็100ไลค์นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็ใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์หน่อยนะครับผมเนาะก็จะแปะโค้ดให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ได้เพชรนะครับก็จะสุ่มให้นะครับแล้วก็จะประกาศตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับใครได้ไปก็ทักเพจมานะครับก็จะเติมเพชรให้นะครับผมเนาะใครที่ได้ไปแล้วก็ยินดีด้วยนะครับใครที่ได้ไปเขาก็จะรู้ว่าได้จริงนะครับใครที่แบบว่าไม่ทำตามกติกาแล้วก็อยู่ๆก็มาด่าคนอื่นอะไรไปเนี่ยก็ไม่ดูให้จบอะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่เขานะไม่ต้องสนใจคนอื่นนะเขาดูนะที่แบบว่าเขามาด่าอะไรเงี้ยมาพิมพ์ไปเลยเนาะแล้วแต่เขานะครับเนาะใครที่แบบว่าได้จริงก็ทำต่อได้นะครับสำหรับใครที่ได้ไปแล้วก็ได้อีกได้นะครับในการสุ่มนะผมก็จะสุ่มให้หลายๆวันนะครับเรื่อยๆเลยนะครับเนาะก็จะแจกให้ทั้งเดือนเมษายนนี้นะครับจนกว่าหมดเดือนนะครับเพราะช่วงนี้ก็ปิดเทอมกันอะไรกันเนาะโอเคนะครับกิจกรรมก็ประมาณนี้หลักๆนะครับกติกาเนาะแล้วก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นทางด้านเติมครบนะครับ199
สุ่มรหัส Free Fire ไม่มีเกลืองบ100 บาท กดสุ่มรางวัลเลย เฮ้ย สุ่มได้ระบบ F ทุกคน ด้านล่างนี้ขึ้นรหัสให้แล้วเชื่อมเฟซไปรีวิวกัน ได้หมวก F จริงๆนะครับทุกคนคุ้มๆเลย อยากให้ทุกคนสุ่มตามลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เว็บนุกเกอร์โซนแจกวันละ10 ID จดทะเบียนการค้ามีเครดิตด้วย ไม่โกงแน่นอน 100%
นะครับรับไปเลย skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมตรงนี้อีกนะครับไฮปบุ๊กนะครับตอนนั้นเติมเพชรไม่ทันกันใช่ไหมครับรอบนี้คือมาแบบว่าให้ซื้อนะครับในราคา99เพชรนะครับนี่ลดจาก300เหลือ99นะครับก็ค่อนข้างถูกนะครับนะก็จะประมาณนี้เลยหลักๆนะครับแล้วก็นี่ครับก็เป็นทางด้าน22 23นะครับวันนี้นะครับเนาะก็1 ทุ่มนะครับเป็นต้นไปนะครับนี่ creator สู้กันนะครับใครแบบว่าสนใจนะครับก็ไปดูได้นะครับในวันนี้นะครับใน YouTube นะครับ creator สู้กันนะครับก็อยู่ที่หลายๆคนชอบไม่ชอบว่าชอบใคร FC ใครก็ไปดูได้นะครับเนาะเขาแข่งกันนะครับเนาะหลักๆก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนะครับแล้วก็สายฟรีมาแล้วนะครับนี่ให้เราแบบว่ารับของฟรีนะครับนี่หาโทเค็นนะครับลงเล่นตามนี้นะครับแล้วก็เอาโทเค็นเนี่ยมาแลกรับชุดฟรีนะครับ ชุดนี้เลยนะชุดฟรีนะครับเนาะผู้ชายนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบว่าเล่น80นาทีรับไปเลยนะครับ skin ปืนนะครับไอ้โห แจกฟรีอีกแล้ว skin ปืนนะมัน29ถึง30นะครับแจกฟรีเหมือนกันจะปิดนะครับนะก็ประมาณนี้เลยหลักๆนะครับเนาะก็อย่าลืมมาทำภารกิจกันด้วยนะครับของฟรีหมดเลยหน้านี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมโค้ดส่วนมากจะเป็นกล่อง skin ปืนกล่องแบบว่า ไอวอลอะไรเงี้ยครับยังเหลืออยู่นะครับก็มาแจกให้นะครับเนาะก็เป็นกล่องจากแบบว่าโค้ด dtac นะครับพี่ผมก็จะมาแจกให้1โค้ดต่อ1คนอะไรเงี้ยครับนะก็เป็นกล่องแบบ dtac เลยนะครับเนี่ยกล่องคล้ายๆแบบนี้นะครับ skin ปืนก็คล้ายๆแบบนี้นะครับ ก็อาจจะประมาณนั้นใครอยากได้ของฟรีก็กดติดตามกดแชร์ไปนะครับผมเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมเนาะสำหรับกิจกรรมก็จะน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับสายฟรีเนาะมาสั้นๆได้ใจความนะครับเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอานะครับแล้วก็กิจกรรมอะไรขาดตกบกพร่องไปนะครับเดี๋ยวกิจกรรมตรงนี้นะครับใครไม่ได้สุ่มก็มาสุ่มได้สำหรับเรดไลท์นะผมก็สุ่มไปละก็หมดประมาณ400กว่าเพชร ค่อนข้างที่แบบว่าถูกเลยนะครับก็ลองสุ่มดูได้นะครับเนาะอันอื่นๆก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ก็เหมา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 ทุกชุดนะครับ เหมาทุกอย่างนะครับ by T-Bomb นะครับเหมาทุกอย่างจริงนะครับตู้โดยวงตู้ไดมอนด์นะครับเนี่ยหินแปลงลงแปลงล่างนะครับโอ้โหนี่อีก25วันดูหิน ดูของนี่ครับโอ้โหโคตรเยอะนะครับนี่แลกมายังไม่หมดเนี่ยอ่ะแลกได้เลยเนี่ยทุกคนนะครับโอ้โหแบบ ถ้าจะแลกไว้นะเป็นคอลเลกชันนะครับเนี่ยดูดิ คือแบบว่าเอาหินตรงเนี้ยมาแลกดีกว่านะครับดูของโคตรเยอะนะครับคนดูนะก็จะประมาณนี้นะครับหลักๆเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เหมือนเดิมนะครับ100ไลค์เนาะอย่าลืมนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ